สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้พามาจับผึ้งนะ จับผึ้งกันวันนี้วันวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น เป็นเดือนห้าของ ไอ้ตามปฏิทินนะครับแต่หาแม่นคนไทยก็เดือนหกแล้วเดือนนี้ <laughs> ผมเก็บซาไปหน่อยครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะซาไปนิดๆหน่อยๆครับ นี่กับบรรยากาศอยู่สวน ป่า ตะพึดตะพือ <laughs> นะครับติดลานมัน โอ้โหมื้อนี้แม่ดุ แม่เขาจะดุดุหน่อยนะ กล่องนี้นะ ครับเราก็ได้ทำการเอาฝาออกละเพื่อเพื่อที่จะย่นเวลาในการถ่าย บางไอ้แล้วก็ ที่ผมเห็นคอมเมนต์บางท่านนะผมยังบ่ทันได้ตอบครับ ประมาณว่าอยากอยากเห็นรังผึ้งใกล้ๆเอาเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆแบกไปไกลเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะเกะกะผมไหมผมก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าผมจับโทรศัพท์เมื่อกี้ครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือ การเอาผึ้งเนี่ยเราต้อง save ตัวเองด้วยนะ ถูกต่อยมามันปวดครับ มันเจ็บ แม่วันนี้แม่จะดุดุหน่อยเพราะเมื่อวานฝนตกปกติเขาจะไม่เอากันนะครับหลังฝนตก แต่พอดีผมว่างไงครับ ผมว่างจัดไม่รู้จะทำอะไร ผมก็เลยมาเอาผึ้งดีกว่า เพราะวันนี้มันก็แดดอยู่ แดด แดดแดดบดบดแดดแดดบดบดทั้งวันนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะ save save ตัวเองนิดนึง เดี๋ยวมันต่อยมาไม่คุ้มกันครับ โอเค ตามกันเลย แล้วให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะ นะท่านผู้ชม แบบว่า บ่มีอะไรเกาะติดขนาดนี้แล้วผมไม่ได้ซูมนะผมใช้ไอ้กล้องปกติ โอ้โห เห็นบ่ ไกลขนาดไกลจนผมเห็นโทรศัพท์ล้นนะครับ นี่ โอเค ต้องขอโทษด้วย โอเค พอเราจะให้ติดตามใกล้ๆไง มันก็เลยจะ เกะกะผมหน่อย เพื่อความชัดครับเพื่อความชัดไอ้ของกล้อง มามา มาเปิดกัน อ๋อ ว้าว อ่ะ อันนี้ฝาข้างนะครับ เขาเปิดแบบฝาข้าง อ๋อ ก่อนจะถ่ายก็มา ไอ้เก็บภาพไปก่อน โอ้ นี่ครับ ขาวโว ยังเต็มไม่ดี เสียงกระหึ่ม ทุกคนน่าจะได้ยินเนาะ ผมบ่สามารถจะ หลังนี้น้ำตาแตก มันตอมผมมาก เดี๋ยวสลับกล้องให้เบิ่ง กล้องนี่ไอ้ผึ้งนี่เต็มตัวผมแล้วเนี่ย บินจะใส่ผมอย่างเดียวเลยทำบ่ใส่ม่วงนี่ตายครับ โอเค เดี๋ยวจะรีบเอามันจะคำ อันนี้ให้เกาะให้เกาะติดแบบ ชีวิตเอาผึ้งแบบจ่าๆเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหันให้เบิ่งเลย โอ้ยเอาครับ เห็นกันไหม หลายท่านอาจอยากเห็นผึ้งไม่อยากเห็นผม นะ เราต้องล้ม <laughs> ม้วน อืม อย่าว่าแต่ผึ้งจะหนีครับผมก็จะหนีครับ ผมจะเมา อันนี้ฝาข้างนะครับ เราเอาแบบฝาข้าง แล้วกล่องนี้นะ โอ้ หัวน้ำยังไม่เต็มเลยครับ พอได้กินอยู่ แต่ผมก็จะเอา โอ้ ตอนนี้ไม่ใช่ผึ้งอย่างเดียวครับที่จะตายครับ คนเอาก็จะเมาควันจะตายแล้วครับ ชั้นที่สามนะชั้นที่สามนะ เอายาขาด โอ้ เดือนนี้ก็พอมีน้ำหวานให้เก็บครับ นี่ เอา เห็นไหมครับ ให้ดูจ่าๆนะขาวโบ๊ะ ดูกันยาวๆครับหนังชีวิต นี่ ผมละกลัวมันใส่ผมเหลือเกิน ตรงนี้เราก็ออกครับ นี่เอาออกแยกไว้ โอ้ย ไม่นี่มันฮะ นี่แหละครับเหตุผลที่ไม่เอา ไอ้ ช่วงฝนตกอะครับ แม่มันหาย แม่มันดุ โอ้ย แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยไม่เหมาะต้องเอาประมาณเที่ยงนะ แม่เขาจะได้ออกไปทำมาหากิน อันนี้ไม่ไหวครับ เหนียวด้วยตอนเย็นเนี่ย ชั้นที่สามแล้วอันนี้ชั้นที่สี่แล้วนะ โอ้ยยา ยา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  ไอ้ยอยอยอ เดี๋ยวปัดให้ดูก่อน โอ้ย กว่าจะได้น้ำหวานครับ อย่าต่อครับลูกค้าจ๋า ขวดละสามร้อยเนี่ยคุ้มมาก นี่ดู โบโบ โจะโจะจึงจึง โอ้ย โอ้ยแสบตา อื้อหือรังนี้แสบตามากครับ ผมจะ เหงื่อเข้าตาครับ เอายากรังเนี้ย ชั้นที่สี่ ถูกไหม เอ้าหลุดมาก่อนซะละ ไม่ทำอะไรเลยเจ้านาย อ๋อ ร่วงเลยนี่ระนาวเลยรังเนี้ย เดี๋ยวเอายากครับ เอายาก ดูครับ แม่ไม่หนีแล้วนะ เราจำเป็นต้องเอาไปหมด โอ้ ใครชอบครับรังอ่อน แถมฟรีครับให้ฟรี นี่ ชั้นที่ห้า โอ้โหหักอีกแล้ว เราไม่รู้ว่านางพญาอยู่ตรงไหนนะเราต้องกวาดเขาก่อน โอ้โหสันนี่สวย สันนี่สวยครับดูดูครับ ดูนะครับน้ำหวานอยู่ข้างบนนะครับที่ปิดตานะครับ ข้างล่างเป็นตัวอ่อน ดูครับดูกันจะจะ หนังชีวิตดูกันยาวๆ <laughs> เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวปัดแม่เขาก่อน ผมลืมฝนมีดมา ลืมรับมีดมา นี่อาจจะไม่เข้าไม่คมเท่าไหร่ นี่ดูครับ นี่คือ น้ำผึ้งรวงผึ้งของเรา สวยไหม นี่ อันนี้ก็รังอ่อน เอาให้ฟรี ให้ลูกค้าครับ เฮ้ยหลังที่หกไอ้ ชั้นที่หก ชั้นนี้จะน้ำหวานเยอะที่สุด ไอ้ยา ออกมาสองชั้นเลยครับ มีเจ็ดชั้นโอ้โหน้ำหวานโคตรเยอะ เสียดายเสียดาย เสียดายที่ไม่ได้ออกมาถ่ายให้ โอ้ มีข้างในครับมีข้างในอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยหลังนี้ไอหัวนี้ หลังนี้น่าจะได้อยู่ไม่เยอะครับ ประมาณสามขวด จากประสบการณ์ผมนะ โอ้โหแต่รังสวยมากสวยโคตร หืม รังนี้สวยโคตรโคตร เดี๋ยวให้ดูครับ ตอนนี้ ควันเราหมดแล้วนะ นี่สวยครับสวย หัวน้ำตึม หนักมากครับก้อนนี้ประมาณ ได้อยู่ประมาณ เกือบ ครึ่งกิโล โอเค สวยๆขาวๆ อ้าวควันหมดควัน หน้าด่างผมละ โอ้โห อันนี้น่าก็น่าจะมีครึ่งกิโลเหมือนกันนะ โอ้ยขาวๆสวยๆ นี่ ให้ดูแล้วนะครับดูกันจ่าๆแล้วนะ ไม่มีจ่ากว่านี้แล้วนะ จ่ากว่านี้ก็ต้องมาเอาเองแล้วฮะ มาเอากับผมนะ มาเป็นเพื่อนกัน ผมจะได้มีเพื่อนเอา อืม เดี๋ยวผมขอซ้ำสุดท้ายก่อนเออโอ้โหอย่าต่อยผม ขอร้องอย่าต่อยผม ผมไม่ได้มาทำร้ายคุณนะ โอ้โหไฟหมดครับ ลำบากแล้วอย่างเงี้ยครับ ผมลืมดู โอ้ยลำบากแน่ โอ้โย โทรศัพท์ก็จะหล่น ควันก็หมด เอาได้อยู่ครับ โอ้โหอันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ <laughs> มีแต่น้ำหวานครับอันนี้ ว่าจะไม่เอาอยู่โอ้ย ถ้าจะไม่เอาก็เสียดายครับ ผมบอกเลย ใครไม่เอาตรงนี้เสียดายจังเลยผมจะอาจจะเก็บข้างในไว้นะครับ ขอขอขอ ตรงนี้ขอยังไงก็ต้องขอครับ อย่างนี้ยังไงก็ต้องขอตรงนี้ โอ้ยโอ้ยขอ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 ออกไปไป ขอแล้วนะ ปัดออกเบาๆครับ สวยขนาดนี้ไม่ให้เอาได้ยังไง ให้เอาอันนี้เสียดายแย่เลย ยะ ดูครับอันสุดท้ายนะ นี่ เห็นยังไงครับ เขียวไหม นี่ ดูครับ ขาวขาวโบ๊ะโบ๊ะซ้ำๆนี่ เอาครับ เหลืออีกตั้งหลายลังเนี่ยครับยังไม่ได้เก็บ เก็บไปเท่านี้ก่อน แล้วเราจะมาเอาใหม่ เราจะมาเก็บใหม่ ผมต้องทำการปิดไว้ที่เดิมก่อนที่นี่นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าเขาไม่ย้ายออกเราก็ค่อยมาติดตามผลใหม่ ว่าเราจะยังเอาเขาอยู่ไหม เอาได้อยู่ไหม เพราะเราก็ไม่ได้เอาออกไปหมดนะ เดี๋ยวผมปัดขออนุญาตปัด ออกบ้างไม่ออกบ้างครับ อันนี้คือรังตัวอ่อนเขานะครับไม่ค่อยเยอะหรอกครับ แต่มีพอให้ได้กินได้เล็ม ก็จะปิดแล้วนะครับ เหลืออยู่ข้างในก็ไม่เป็นไร ข้างในเราก็ปล่อยให้เขากินสร้างรังต่อไป เดี๋ยวผมขอน้ำหวานออกไปไว้ไกลๆก่อน นี่ เห็นไหมโอ้ยก็อยากให้เห็นน้ำครับผม ได้ประมาณไม่ต่ำกว่าสามขวด นะ รังนี้ครับ ก็เฉลี่ยแล้วได้อยู่ประมาณพันหนึ่ง น่าจะมีพันหนึ่งครับ หนึ่งพันบาทเพราะเราขายขวดแค่สามร้อยบาทอย่าต่อกันเลยครับเพราะเราขายถูกมาก เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวผมปิดก่อน เดี๋ยวมันจะต่อยผมแล้วเนี่ย โอ้ย ผมจะพาไปเอาอีก ถ้าเอาทันนะ ผมว่ากันเลยครับ เวลาคนเรามันไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันจริงๆนะ มันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันแต่มันไม่เท่ากันป่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันแต่มันไม่เท่ากันจริงๆนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของแต่ละคนเนี่ย มามามา โอ้ยออกมาดูไกลๆกันหน่อยครับเดี๋ยวผมให้ดู อืม นี่ครับโอ้ยโย ต้องขอโทษโทรศัพท์ผมเก็บตกน้ำผึ้งเนี่ย นี่ครับ นี่นะ นี่นะ ผมจะปิดฝาแล้วนะ ตั้งให้ดูก่อนนะ โอ้ยอย่าว่ากันนะครับเพราะเรามาคนเดียว เราไม่มีตากล้องเลย นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำงานให้ดู นี่นะ หลังผึ้งเรานะ ออกมาไว้ไกลๆก่อน เดี๋ยวมันโดนขี้ฝุ่น อันนี้เอาไว้ไหนก็ได้เอาไปแจกกันนะครับ แค่นี้ครับวิธีการเอาผึ้งโพรง ง่ายไหม ดูเหมือนง่ายนะ <laughs> อ่ะผมจะพามาดูวิธีไอ้วิธีเขาคืนสู่รังกัน ว่าหลังจากเราเอาแล้วเป็นยังไง หลายท่านก็อาจจะอยากเห็นอ่ะดูกันไปครับยาวๆครับ ดูกันยาวๆดูรอดูรอผมนะผมจะเอาของไปเก็บ เป็นยังไงครับเห็นกันหรือยังวิธีเอาผึ้ง ไปครับ เราไปดูว่าเรามายังไง เรามากับรถ คู่ใจ นี่ บรรยากาศสวนมะพร้าวผมเอง ตรงที่เราไปเอามานี่ก็สวนผมเอง นี่สวนกล้วยสวนมั่วซั่วไปหมดแล้วสวนมะม่วงอะโวคาโด เงาะหมุนนิ้วปุ้ย นี่ อันนี้บรรยากาศสวนมะพร้าวผมนะอันนั้นบ้านผมไกลๆนู่นแดงๆนู่น อันนี้ก็บ้านผมเหมือนกันแต่กำลังจะทุบแล้วครับ จะทำเป็นที่ขายต้นไม้ นี่ ใครอยากอุดหนุนก็เต็มตัวเลยนะครับ <laughs> นี่ติดถนนใหญ่นะครับ ทางเส้นวังสะพุงไปเพชรบูรณ์ ใครผ่านไปผ่านมาก็โอ้แวะได้ครับ นี่เดี๋ยวต่อไปก็จะเปิด ทำน้ำสีฟ้าให้ล่องเรือ นะประมาณโครงการปีหน้าครับ นี่ ใครอยากเยี่ยมชมชมสวนก็มาครับ อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมกับบรรยากาศสวยๆ ที่เรามองเห็น วิวทิวทัศน์ภูหอเดี๋ยวผมให้ดูภูหอก่อน เห็นนะเดี๋ยวผมยืดยืดยืดให้ยืดให้ เดี๋ยวผมจะให้ดูภูหอก่อน เดี๋ยวหาว่าผมคุยนะครับ เตรียมตัวดูภูหอนะครับ Amazing Thailand ดินแดนมหัศจรรย์ ที่ไร่บุญตาของเรา อันน่า นี่ไงครับ เห็นไหมเอ่ย โอ้โหอยู่ยอดไผ่นู่นนะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มันจะอยู่ตรงกลางครับยอดไผ่นู่นไกลๆนู่นครับ โอเค ไปครับไปดูเรื่องผึ้งกันต่อ อำลาแล้วนะขอบคุณที่ติดตามมาดูจนจบนะครับโอ้ย อยากให้เห็นหน้าผม ขาตั้งกล้องสำรองครับอันนี้ โอเคผมถอดออกจากขาตั้งกล้องละเนี่ยมันพัง นี่ ไทยประดิษฐ์ครับอันนี้หามาใส่เอง อันนี้ขาดีๆอยู่ นี่ ได้อยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่าสามโลหรอกครับ ผมรับประกันเลยหนักจัง ไม่ขาดแน่นอนสามโล หนักขนาดนี้ครับ น่าจะมีสามสี่โลเดี๋ยวถ้าถึงบ้านผมมีวิดีโอสั้นๆเดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักให้ดูด้วยอันนี้สามขีดกะละมังสามขีด พอผมชั่งประจำครับ ไปดูกันว่ามันจะได้กี่กี่กี่กิโลโอเค ฝากก็เพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด อะไรก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมและการทำสวนด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ บรรยากาศหลังเอาผึ้งครับร้อนๆหน่อยนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วผมจะพามา เที่ยวสวนชมสวนด้วย <laughs> คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ